สเปคเด้อซะน้องหล่ะสเปคหนุ่มๆนี่เข้ามานี่แบบใดหุ่นสูงหุ่นเตี้ยหุ่นแบบใดมัก
ได้ ได้เบิด
ได้เบิด
แม่น
มีแต่ว่าขอให้ใจดี
แม่น
เรื่องเตี้ยเรื่องต่ำเรื่องดำเรื่องหยังบ่ได้สอบ่ได้ย่านว่าหยังเนาะมีแต่ว่าอัน
โดย
ขอให้จริงใจ
แม่น
สั้นซะ โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนไม่ได้บ่ายๆโมงมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาวาสนาก็ได้เดินทางมาหาทางสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาหาเพิ่น สาวโสดหน้าใหม่กะเพิ่นยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเสียงนามของเพิ่นดอกเพิ่น โทรมาหาทางสาวาสนาว่าเอ้ยว่าอยากเปิดใจหาคนฮักคนคุยว่าซั่นว่าเนาะสาวาสนากับทีมงานกะ จัดให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็จังใดน้องเพิ่นบ่มีคนคุยบ่หรือว่าเฮือนอยู่แถวป่าบ่เนาะเฮือนก็อยู่โล่งๆอยู่ห่างๆมีแต่ป่าทางนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนน้องเพิ่นก็คือว่าบรรยากาศนี่ดีเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เนาะจักบ่ฮู้ว่าน้องคนนี้เป็นแม่ฮ้างหรือว่าเป็นสาวโสดยังบ่ทันได้ถามเพิ่นเด้อเนาะก็สิสอบถามพร้อมกันกับพร้อม FC ตอนนี้เดี๋ยวก่อนเข้าไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทาวาสนาในเด้อก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่คอมเมนต์เข้ามาทุกคอมเมนต์สาวาสนาก็ได้อ่านเบิดอยู่เด้อเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ฮักแพงพร้อมเนาะป้าเข้าไปทักทายทั้งน้องเพิ่นเลยมาฮอดเฮือนซ่านน้องเพิ่นแล้วตอนนี้เนาะโดยสบายดีน้องละ
โดยสบายดี
เคยกลับมาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะยังว่าท่านได้หู้ชื่อของน้องเนาะชื่อแนวไหนน้องละ
น้ำฝน
ชื่อน้องพล
โดย
ชื่อน้ำพลหรือน้องพลหรือชื่อ
น้ำฝน
น้ำพลเนาะ
โดย
FC เอ้ยก็ยังท่วงมาว่า สาวลาวนี่มักซื้อน้ำพลมาซั่น <laughs> นี่ก็น้องน้ำพลอีกแล้วเนาะ บัดนี้น้องน้ำพลอายุเท่าไหร่ก็
อายุ18สิเข้า19
18 19 19เนาะ
โดย
แล้วก็ตอนนี้น้องน้ำพลอยู่เฮือนตัวเองนี่อยู่เฮือนกับไผเดี๋ยวนี้
อยู่เฮือนนำพ่อเฒ่าแล้วก็น้าสาวแม่เฒ่า
แม่เฒ่ากับน้าสาว
แม่น
นี่บ่เฮือนเป็นแม่เฒ่ากับน้าสาวบ่นี่นะ
บ่แม่นตัวนี้เฮือนหมู่
เฮือนเจ้าอยู่ทางไหนน้องละ
อยู่แถวบ้านจันทรังสีอยู่แถววงเวียน
อ๋อ แถววงเวียนเนาะ
โดย
แต่นี่เฮือนหมู่เพิ่นว่า
โดย
บัดนี้น้องดานี่เป็นอะไรเรื่องอันครอบครัวได้สะพ่อแม่เจ้าไปไส
พ่อแม่ขึ้นมาบ้านมาเฝ้าเฮือนให้อา
อยู่บ้านใดบ้านกันนะ
บ้านไชยบุรี
อ๋ออยู่ไกลเติบบ่น้องละไกลเติบเนาะ
ก็ไกล
คือเมื่อเผาให้อาไปใช่นะ
อาเลาขึ้นมาเยี่ยมลูกอยู่ไทย
เออไปแล้วขึ้นไปเทื่อนึงนี่ขึ้นไปเทื่อละถึงบ่
ก็2 ปีขึ้นไปเทื่อหนึ่ง
2 ปีไปเทื่อนึง
โดย
ไปหาอันไปเผาให้เนาะ
แม่น
บ้านน้องละก็มีพี่น้องกับจักคนสรุปของแม่เจ้านะ
พี่น้องมีอยู่สาม
สามคน
แม่น
มีแต่มันยิ่งมืดบ่จังได
แม่น แม่ยิงเบิด
เจ้าน่ะเป็นลูกที่เท่าไหรเจ้านะ
ลูกกก ลูกผู้ที่หนึ่ง
แต่หากกันยังบ่มีครอบครัวพอเจ้าก็โสดบ่ตอนนี้
โสด
ยังบ่เคยแต่งงาน
ยัง
เป็นยังไงผู้บ่าวแถวนี้บ่มีบ่บ่เคยลมบ่
กะลมกะลมบางครั้ง
บางเทื่อก็ลมอยู่นี่หน่อย
โดย ส่วนหลายบ่ได้สู้ลมคนทางใกล้
แต่ เป็นหยังบ่มักหรือว่าเพิ่นบ่มาลมน้ำเจ้า
เขาบ่ลม
<laughs> ผู้บ่าวบ่มาลมน้ำเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าน้องบ่ลมเด้ น้องบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะ
ออกแล้ว
ออกแต่ม.ใดนะ
ม.4
เรียนจบม.4 แล้วก็ออกเลย
โดย
ปัจจุบันนี่น้องลาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเวียกช่วยแม่เฒ่าขายข้าวเปียกช่วยเลา
ขายเปียกหรือว่าขายข้าวขายเพอเนาะ
โดย
ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ ขายเคยขึ้นมื้อนี้บ่ได้ขายบ่มื้อนี้
มื้อนี้ขายเบิดไวกะเลยมีเวลาว่างมาหลิ้นนำหมู่
แต่ละมื้อน่ะขายคือคาว่าขายเบิดน้องลาน่ะเป็นได้ขายอยู่หม้องใดตั้งห้านหรือว่าขายในตลาด
ตั้งร้านอยู่ในเรือน
แต่ขายเบิดแต่ก็ มีโอกาสได้มาข้างนอก
โดย
แสดงว่า ได้ขายดีมื้อนี้เนาะ
แม่น
คือว่าถึงขายเบิดไว้ก็ได้พักผ่อนไม่เฒ่าก็พอเฒ่าก็ถือว่าเฒ่าเติบเด้อบ่
กะพอสมควร
เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่ทางครอบครัวของเจ้านี่
บ่ได้เฮ็ด
ชื่อเอาบ่เขานะ
แม่น
บ่มีนาเฮ็ดหรือว่าบ่เฮ็ด
บ่มีนาเฮ็ด
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เป็นคนยันอยู่บ้านนี่แหละ
โดย
แต่หากเพิ่นก็บ่ได้มีที่ดินที่นาเนาะ
โดย
ก็มีแต่ค้าขายกินเนาะ
แม่น
วันนี้น้องนี่ออกมาคลิปนี้เป็นอย่างไรน้องละ เปิดใจบ่
โดย
อยากได้คนฮักหรือคนคุย
คนคุย
คนคุยเนาะ
โดย
สมมติว่ามีคนคุยน้องก็สิคุยแหละบัดนี้เอ้ยก็สิถามว่า สมมติว่าหนุ่มๆมามักมาชอบนี่แบบอายุขึ้นนี่ประมาณเท่าไรน้องหล่าสิรับเพิ่นได้
อายุส่ำใดก็ได้ เราบ่เกี่ยง
บ่จำกัดเรื่องอายุเนาะ
โดย
แต่บัดที่นี่ หนุ่มได้สะพังลาวพังไทยต่างประเทศ
กะได้หมด
คุยได้เบิดเนาะ
โดย
แต่ว่าน้องนี่เป็นภาษาไทยเรียบร้อย
แม่น
แชทมากับพร้อมโทรได้คุยได้
โดย
ทางน้องนี่มีโทรศัพท์แม่นบ่
มี
มีเพจไลน์
LINE ยังตั้งบ่ได้
มีแต่เฟซเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
มีแต่เฟซแล้วก็ทาง ไลน์น้องขึ้นก็ยังบ่ทันตั้งเคยตั้งแล้วบ่น้องล่ะคือว่าหยังแต่งได
เคยตั้งแต่ว่ามันตั้งบ่ได้
ตั้งในห้าง
ตั้งเองนี่แหละ
ตั้งเอง
แม่น
คำมาเปิดใจนี่ส่วนหลายขึ้นจากเข้ามาทางไลน์ได้น้องล่ะ
โดย
แต่มีโอกาสหน้าก็ให้ สมมติว่า FC มาขอผู้ใดเธอนี่ก็เอาเพชรมาแจกก่อนเนาะ
โดย
เทื่อหน้าคำว่าขึ้นขออยากแบบอยากล่มทางไลน์แบบนี้ก็เอ้ยก็สิได้อัน ให้น้องไปตั้งน้ำห้านลองเบิ่ง
โดย
ลางเทื่อมันได้เนาะ
โดย
เพราะว่าหนุ่มต่างประเทศขึ้นกับแชททางไลน์มันง่ายกว่าน้องละ
โดย
มันยิ่งเข้ามาได้ก็ได้คุยกันโลดเพชรแบบจังเทื่อน้องก็บ่ฮับขึ้นแบบนี้นะมันยากเพื่อสิได้คุยกันเนาะ
โดย
แล้วที่นี่ทั้งน้องนี่ สเปคเด้อซะน้องหล่ะสเปคหนุ่มๆนี่เข้ามานี่แบบใดหุ่นสูงหุ่นเตี้ยหุ่นแบบใดมัก
ได้ ได้เบิด
ได้เบิด
แม่น
มีแต่ว่าขอให้ใจดี
แม่น
เรื่องเตี้ยเรื่องต่ำเรื่องดำเรื่องหยังบ่ได้สอบ่ได้ย่านมาหยังเนาะมีแต่ว่าอัน
โดย
ขอให้จริงใจ
แม่น
สั้นซะ ก็ให้น้องคนนั้น มีคนมาหักไวๆมาคุยไวๆเนาะ มีแต่บาเปิดใจนี่100%แม่นบ่
แม่น
แบบชื่อว่าเราเปิดใจแบบนี้น้องละแม่เจ้ายังบ่ทันฮู้บ่
รู้แล้ว
ฮู้ว่าสิเปิดใจเนาะ
โดย
ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเจ้าก็ใหญ่แล้วเนาะ
โดย ก็แจ้งเพิ่นไว้หลายเดือนแล้ว
ว่าอยากมีแฟน
แม่น
อยากลองเบิ่งแฟนนั่น คุยเบิ่งต่างประเทศลองเบิ่งบ่
โดย
เพราะว่า คืออันเนื้อคู่อยู่ไกลเนาะ
โดย
ยุงครบเอื่อยแล้วพวกนี้ล่ะ ทางเฮือนเจ้าก็ยุงหลายมันใกล้ป่าเนาะ
แม่น
มื้อนี้กินข้าวเที่ยงกับยังมื้อนี้นะ
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ทันได้กินอยู่เนาะ
โดย
ถ้าหนุ่มๆมาหาแบบนี้น้องหลานก็ยินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
ยินดี
เพิ่นมาเที่ยวมาหาก็คะแนนบอกล่วงหน้าเนาะ
โดย
หรือว่าถ้ามาบ่ถึกกะ โทรมาหาทางเอื้อยก็ได้หรือว่าอย่างไรก็ได้ให้พามากะน้องหลักกะต้อนรับเนาะ
โดย
คือว่าถ้าหนุ่มๆสนใจก็ทักเพจทักไลน์สวาสนามาเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็สิแจกเพจไปก่อนเนาะ แต่บนแอปก็ได้เด่นบ่น้องละ
WhatsApp ก็มี
นั่นแหละบางทีอันถ้าหนุ่มๆสนใจเดี๋ยวเอื้อยกะ สิขอให้ขึ้นตัวนี้บางทีมีหนุ่มลาวได้ลองละหนุ่มลาวขึ้นกะเด่นบนแอปเนาะ
โดย โดย
ส่วนหลายหนุ่มไทยขึ้นเด่นไลน์ขึ้นบ่มีบนแอป ขึ้นบ่เห็นขึ้นขอจักเทื่อนะ
โดย
<laughs> ส่วนหลายคำคนน้ำคนขึ้นกะขอมาสายตรงเอื้อยกะบ่จักแน่สิเอาให้เนาะส่วนหลายกะ
โดย
คำแชทมาทั้งเพจทั้งไลน์ว่าเขาส่งไปโดยมันสบายเนาะ
โดย
นั่นแหละสาเหตุที่ว่าอันน้องหลาโสดนี่ก็คือว่า ยังบ่ทันได้มีคนคุยจริงใจ
โดย
แบบจะพูดเคยคุยมานี่แบบนี้น้องหลาแบบอายุเขานี่รุ่นใหญ่ก็บ่อันหนุ่มๆนี่รุ่นทุก
ก็รุ่นอ้าย
มีแต่เคยคุยรุ่นอ้าย
แม่น
ส่วนหลายเนี่ยมักอายุรุ่นใหญ่ขึ้นบ่
แม่นมักรุ่นอ้าย
ใหญ่กว่าตัวเอง แบบรุ่นเหลียวกันย่านบามัน
เขาดูแลกันบ่ได้
ย่านว่าให้พี่เตียงกันเนาะ
โดย
ข้างนอกมีเหตุผลคือแม่ก็พ่อเจ้าเนี่ยก็ยังคบ
ยังคบ
กระดูกกกขึ้นกับซ้ำนี่แสดงว่าพ่อแม่นี่ก็ยังหนุ่มอยู่เนาะหลักละ
โดย
แต่เจ้านี่ก็บ่ได้เคยไปทำงานอยู่ทางใดอยู่ไทยอยู่อย่างเราบ่เคยไป
บ่เคย
อยู่แต่บ้านที่ขายแต่เครื่องซอยมีตู้เนาะ
โดย
ขายเครื่องกูมือกูมือความฝันน้องอยากเห็นยังสะตอนนี้เอ้า
อยากขายเครื่องออนไลน์
ขายเครื่องออนไลน์
โดย
ขายอย่างน้องละ
ขายเสื้อผ้า ขายครีม
ตอนนี้ยังไม่ได้ขายบ่
โดย
สาเหตุ
ต้นทุนบ่พอ
สาเหตุบ่มีต้นทุน
บ่พอ
แบบไรแน่กันลงทุนนี่มีอย่างแน่
ลงทุนก็ลงทุนกับเสื้อผ้าก็หลาย กับส่งเสื้อก็หลาย กับครีมหยังก็เอาเครื่องเข้ามาก็ ทุนมันก็หลายเติบพอสมควร
เพราะว่าเขาต้องลงทุนก่อน
โดย
เพื่อสิไปเก็บเงินกับลูกค้าบ่จอกไปแจกผู้เซนผู้ซองผู้สี่50เนาะ
โดย
เพื่อสิมาโฮมมันนี่มันเขาลงทุนมันลงทุนเป็นก้อนมันนี่เนาะน้องล่ะ
โดย
คิดว่านี่ขายเครื่องออนไลน์ขายเสื้อผ้าหน้าแพร่นี่สิได้ขายอยู่วะ
ก็ยังบ่รู้ตัวนี้
ยังบ่เคยลอง
แม่นยังบ่เคยเฮ็ดเพราะว่าต้นทุนที่เขาให้มามันยังบ่พอ
มีแต่ขาดเหลือต้นทุนที่ต่อยอดเนาะ
โดย
ทางโทรศัพท์กะแบบไรน้องล่ะอำนวยอยู่บ่โทรศัพท์น่ะใช้สะดวกอยู่บ่
โทรศัพท์ก็ใช้สะดวกอยู่แต่ว่าการหลิ้นหยังมันก็จะมักค้างหน่อยหนึ่ง
มันจะข้างหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
การเฮาอันขายเครื่องออนไลน์โทรศัพท์เฮาความจำต้องดีเนาะ
แม่น
มันก็ต้องครบมันต้อง อันเพียบพร้อมทุกอย่างนะน้องล่ะ
โดย
ว่าเฮาพร้อมส่งพร้อมแชทพร้อมทุกอย่าง น้องล่ะต้องตั้งทุกอย่างว่าเธอคนชักทั้งไลน์กับแชททั้งไลน์ทั้งเพจทั้งอย่างเนาะมันหลายอย่างเนาะ
โดย
อันนี้เปิดใจไปจักลูกค้าไปจักมันอย่างแล้ววันนี้ แต่แหละกระทั่งน้องขึ้นกับความฝันอยากขายเครื่องออนไลน์ เป็นครีมหน้าของหน้าขาวอันนี้เลยน้องล่ะก็ลองเบิ่งสดขึ้นมาเบิ่งยังเถื่อมีตัวใดที่ว่า ขายดีก็เฮ็ดไปตัวนั้นเนาะ
โดย
แต่ในใจมักขายแบบพวกเสื้อผ้ามันจังแบบ มันบ่บูดบ่เน่าเนาะน้องล่ะ
โดย
แบบขายเครื่องออนไลน์นี่น้องล่ะมีบองสั่งเอาบ่
มีสั่งเอานำน้าสาว เพจน้าสาว
สั่งเอาในเพจละสาวเพราะว่าละสาวขายมาก่อนแล้ว
โดย แม่น
ก็มีพื้นฐานอยู่เนาะ มีแต่ว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นก็ต้องอัน ถามเพิ่นปรึกษาหารือเพิ่น
โดย
มีแต่พร้อมส่งนี่มีบ่สะน้องหลามีรถส่วนตัวของเจ้าบ่
บ่มี
เวลาสิไปส่งไปหันไปนี่เด้น้องหละ
ฝากขนส่ง
บัดคนอยู่ไกลก็ฝากคนส่ง
แม่น
แล้วเธอคนอยู่ใกล้ไปนี่เด้สะคือเอื้อยคือหยังไปซี่เด้สะเอื้อยอยากสั่งมานี่
คันเอื้อยอยากสั่งก็คันได้รถก็ไปส่ง บางก็ฝากขนส่งเอา คันบ่ได้
มาบ่ได้ก็ให้เอื้อยมาเอา <laughs> ฝากคนส่งมาเอื้อยมาไปเพราะว่า ขาคนส่งก็ซ้ำเอื้อยมาเอาซิโน่คือเก่าไม่หรอวะ <laughs> มาเอาในตัวจริงได้ดีกว่าที่เอื้อยอันเห็นน้องขายโอ้ยเนาะ ขอโทษ
โดย
กล้องล่มใส่น้อง บางทีเอื้อยเห็นน้องขายแล้วเอื้อยอยากอุดหนุนนะน้องละ
โดย
ขากล้องเอื้อยก็บ่อยากอยู่เลยล่ะ เอื้อยอยากอุดหนุนมึงเสื้อผ้าน้องใส่เสื้อรุ่นอะไรนี่นะ
เสื้อน้าสาวเอาให้ เลาซื้อให้เป็นของขวัญ
สาวซื้อให้
โดย
แบบว่าน้องก็เป็นคนอวบๆคือสิถือใจหนุ่มๆหลายคนอยู่ดอกน้องหล่ะเนาะน้ำหนักนี่คือว่าจักโล
ก็50ปลาย สิเข้า60
ความสูงได้สะน้องละ
สูงก็สูง156
สูงก็สมควรน้องเป็นคนอวบบ่ได้แม่นคนที่ว่าอ้วนหรอกคนอวบๆมีเนื้อมีหนังเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
นั่นแหละสาเหตุที่ว่าน้องคนยังโสดก็คือว่า อยู่บ้านขายเครื่องขายของพ่อแม่พี่น้องขายเครื่องออนไลน์จบม.4 นี่ถือว่าหนังสือก็น่าจะได้พอสมควรอยู่แล้วเนาะ
โดย
เป็นอยู่แล้วเขาต้องเป็นหนังสือนำได้ต้องหลักขายเครื่องออนไลน์นะ
โดย
ส่งนั่นเช็คนั่นเช็คนี่ หลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งเอ่ยก็ให้กำลังใจเนาะให้เจ้าได้ สมหวัง ถ้ามีหนุ่มๆไทยได้สน้องหลามาขอมาแต่งน้องหลาสิไปมีพร้อมสิไปอยู่น้ำเพิ่นอยู่บ่
อันนี้ก็ขอลมกันไปก่อนพอรู้ๆใจกันก่อน
ต้องคุยคู่ใจกันคักแน่จังไปได้เนาะ
โดย
เว้นว่าสิอยู่ๆแล้วก็ อยากมาขอเจ้าอยากมาแต่งที่กับบ่ได้ต้องเห็นกันต้องให้ฝ่ายชายมาเล่นมาเยี่ยมยามหรือว่ามาเห็นพ่อเห็นแม่ซะก่อนเนาะ
โดย
จังตกลงปลงใจไปเนาะ
โดย
สมมติว่า ขึ้นมาขอน้องหลานนี่น้องหลานในเรื่องเงินขลองนี่ต้องคุยกันกับพ่อแม่เนาะ
โดย
ก็บ่ให้เว้าเรื่องเงินขลองสินสอดโลดให้คุยกันซะก่อน
โดย
เพราะว่าผิดพลาดมาหลายเคสได้น้องหละเรื่องเว้ามาล่มกันในเว้าเรื่องเงินขลองสินสอดโลดนี่เนาะ
โดย
อันนี้ก็คือว่ามันอยู่ในคนสองคนคุยกัน
โดย
เรื่องนั่นจังมาตามหลังเนาะ
โดย
นั่นแหละสมมติว่า แต่งงานปุ๊บนี่น้องหลาอยากอยู่ทั้งไรใจน้องหลาเนี่ยอยากอยู่ทั้งหลายๆกว่า
ก็ส่วนหลายก็อยากไปไทย
ชีวิตตอนนี้อยากไปไทยอยากไปเปิดหูเปิดตา
แม่น แม่น
เพราะว่าน้องหลาบ่เคยไปเนาะ
โดย
ถ้าอยากไปทำงานในชื่อได้สละน้องหลายังบ่มีแฟนเลย
ก็ยังบ่มี
ยังบ่มีแฟนแบบนี้อยากไปไทยอยากไปหาเงินอยากไปอยู่บ่
อยากไป
แต่หักค่ายังตอนนี้คือบ่ได้ไป
ค่านำเงินบ่พอค่าพาสปอร์ต ค่าเฮ็ดบัตร
ต้องมีเงินเฮ็ดวัดหนึ่งมาก็ต้องมีงานหนึ่งมาก็ต้องมีทุนไปเช่าห้องเช่าหยังอีกเนาะ
โดย
บัดนี้พี่น้องมีอยู่บ่อยู่ไทยนะ
มีอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดนำเขา เพราะว่าเวียกเขามันเต็มแล้ว
แบบงานขึ้นมันเต็มเนาะ
โดย
เขาก็ต้องไปหางานใหม่ แต่งานน้องงอกน้องงานน้ำนี่น้องหลาก็บ่ได้ไปอยากเฮ็ดบ่คือจังไดคือว่า
ก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยัง คาเฮ็ดนำเขาแม่เฒ่า
ซอยไม่เท่าเนาะ
โดย
แหละเอ้ยก็นั่นเพราะว่า ทางน้องก็ขึ้นก็อยากนมอยู่นมไทยก็อยากไปอยู่ไทยสมมติว่าแต่งงานแล้วก็อยากไปไปมาได้น้องหลานเนาะ
โดย
ไปพูดมาพี่เพราะว่าสมัยนี้มันก็ ต้องไปพูดมาพี่อยู่แล้วเขาต้องไปต่อวัดเด้น้องหละ
โดย
บ่เคยข้ามไปจักเทื่อได้เป็นบ่
แม่น
มุกดาหารก็บ่เคยข้าม
บ่เคย
<laughs> สมมติว่ามีหนุ่มๆมาจีบมาล่มได้ใส่น้องหลาแบบมาเที่ยวบ่อยู่มุกดาหารน้องหลาสินะได้อ่ะ
ก็อันนี้ก็ยังบ่รู้
สิไปจังใด เทื่อเคินว่าสาวาสนาพาน้องมาเด้อน้องสิไปกับเอื้อยอยู่บ่
ก็ไป ถ้ามีเอื้อย
สมมุติก็มีเอื้อยน่ะมั่นใจบ่
มั่นใจอยู่
<laughs> เข้าไปคนเดียวละบ่เลยเนาะ
โดย
บ่กล้า ຢ້ານວ່າໄປຈັກທາງມາเนาะ
ແມ່ນ.
คำเอื้อยว่าเอื้อยกะไปตลอดทุกเดือนเอื้อยไปนะ
ໂດຍ.
แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นสมหวังในความฮัก ก็มีแต่สาววาสนาก็สิได้เอาเฟซเอาไลน์เมือแจกให้ ทั้งน้องเพิ่นก็เปิดใจหาหนุ่มๆ กำหนดก็บ่ได้ติว่าอายุเท่านั้นเท่านี้น้องหล่าเนาะ
ໂດຍ.
ขอแต่ว่าลมเข้าใจ สเปคก็บ่มี สูงต่ำบ่มี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ຮັບໄດ້ทุกอย่าง แล้วเพิ่นก็อยากได้คนคุย สมมุติว่าคุยไปคุยมาแล้วเพิ่นฮักน้องหล่า ตกลงปลงใจประมาณจักเดือนสิตกลงปลงใจเป็นแฟนกับเพิ่น
ກະຖ້າຮູ້ສຶກວ່າເຂົາດູແລໄດ້ກະຕົກລົງ.
ก็บ่กำหนดเดือน
ໂດຍ.
เพราะว่าคุยแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่น รู้สึกว่ามั่นใจกะตกลงเนาะ
ໂດຍ.
ตกลงเลย เพราะว่าทางน้องเพิ่นกะบ่ได้มีปัญหาหยัง นั่นแหละ เอื้อยกะสิบ่เว้าหยังหลายเนาะน้องหล่าเนาะ บัดนี้เนาะ ก็เจอกันในคลิปหน้าคลิปในเด้อ อันแหละ เอื้อยกะสิเอาเฟซเมือแจกให้ทางหนุ่มๆเนาะ บัดนี้เนาะ
ໂດຍ.
ให้น้องหล่าก็ฮับเฟซเพิ่นแหน่เด้อเนาะ
ໂດຍ.
ຢ້ານວ່າ โอ้ย สาววาสนาเอ้ย น้องบ่ฮับเฟซจังซั่นจังซี่นะน้องหล่า นี่เรื่องนี้น้องหล่าคัดคุยเอาเอง เอื้อยมีหน้าที่แจก เอื้อยก็แจกไปเนาะ
ໂດຍ.
นี่น้องหล่าสิมักหรือว่าน้องหล่าสิคุย ถืกคอบ่ถืกคอก็เรื่องของน้องอันนี้น่ะเนาะ
ໂດຍ.
โดย นั่นแหละ เอื้อยก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะ บัดนี้เนาะ ขอบบุญขอบคุณทางน้องที่เสียสละเวลาให้เอื้อยมาสัมภาษณ์ในมื้อนี้เนาะ
ໂດຍ.
โดย สบายดีน้องหล่า
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
โดย สาววาสนาก็ได้มาโอ้มาลมกับทางน้องน้ำฝนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ น้องน้ำฝนเพิ่นก็เปิดใจเด้อเนาะ หาคนคุยว่าซั่นว่าเนาะ คนคุยหรือว่าคนฮักหั้นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แรกๆกะ ถ้ารับแรกกะต้องหาคนคุยก่อนหั้นแหละ แล้วจึงเรื่องนั้นกะ เรื่องคนฮักกะสิมาตามหลัง เพราะว่าจังใดก็ต้องคุยกันก่อน จังสิได้เป็นแฟนกัน กะแม่นความน้องเพิ่นเว้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ถ้าผู้ใดอยากมาคุยกับน้องเพิ่นก็มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ยังพร้อมเสมอ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พร้อมอยากมีครอบครัวกะ เพิ่นกะสิไปอยู่นำก็ได้ เพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ได้มีขัดข้องปัญหาหยัง ทางน้องเพิ่นกะเนาะ เป็นคนสาวหุ่นอวบๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คนหุ่นงามๆ หุ่นอวบๆ ที่ถืกใจหนุ่มๆหลายคนอยู่ดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องน้ำฝนกะอายุเพิ่นกะ 19 ปี พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกำลังงามส่ำนี้ สาวขึ้นใหม่ นั่นแหละ ถ้าหนุ่มๆสนใจ ทาง FC สาวาสนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาเนาะ สาวาสกะสิเอาเฟซขึ้นมาแจกก่อน ส่วนไลน์กะเอาไว้ก่อนเนาะ พุ้นแหละ เอาไว้บัดเพิ่นตั้งใหม่ คือว่าเพิ่นตั้งไลน์พุ้นแหละ จังสิเอาให้ ตอนนี้กะฟันนั่นทางเฟซก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณที่เบิ่งคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ โดย ป้าเข้าไปอันเมือแล้วบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าอากาศก็ครึ้มๆ ฝนตกมื้อนี้เนาะ สาวาก็คอแห้งมื้อนี้เนาะ บ่สำบายแน่ก็เลยเสียงแหบๆ ขอโทษขออภัยนำเนาะ โดย สิได้ลำลาไว้ส่ำนี้แหละ สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ